ตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านลงพื้นที่ร้อยเอ็ดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปดูอะไรไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดเพื่อชมหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของจังหวัดร้อยเอ็ดมาช่วยกันสืบสานประวัติศาสตร์อีสานนั่นเองค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ตรวจเยี่ยมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดเพื่อชมหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะให้การต้อนรับรวมถึงบรรยายสรุป บรรยากาศในพิพิธภัณฑ์นั้นสวยมากๆเลยนะคะ มีการจัดแสดงต่างๆ รายละเอียดนี่คือมีการรวบรวมเรื่องราวของจังหวัดร้อยเอ็ดได้อย่างครบครัน ทางด้านภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวอีสาน
อืม
คือรวมไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโบราณวัตถุชิ้นสำคัญต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรในอดีต ซึ่งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดนับว่าเป็นสถานที่จัดแสดงและรวบรวมเรื่องราวน่ารู้ทุกด้านของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยคือไปที่นี่รู้ครบจบเลยนะคะ
ค่ะจบเลยทีเดียว
รวมถึงประเพณีศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมต่างๆนะคะแสดงให้เห็นถึงว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการนำเสนอข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ก็คือเข้าไปเนี่ยก็คือมีการอำนวยความสะดวกต่างๆ
ค่ะ
หุ่นจำลองแล้วก็ฉากชีวิตต่างๆ ที่มาประกอบในการจัดแสดงเทศกาลแบ่งเป็น 3 ชั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ชั้นที่1นะคะเป็นการแสดงภูมิศาสตร์และธรณีวิทยาเป็นการแนะนำเรื่องของจังหวัดร้อยเอ็ดประวัติต่างๆ ส่วนชั้นที่2เป็นการแสดงโบราณคดีและก็ประวัติศาสตร์นะคะตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ถึงรัตนโกสินทร์
นี
ส่วนชั้น่สุดท้ายค่ะ ชั้นที่3เป็นการแสดงเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีงานศิลปะหัตถกรรมผ้าไหมซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะผ้าไหมขึ้นชื่อผ้าไหมสาเกตนะคะอันนี้พี่มีเคยไปตอนเป็นเด็กจริงๆคือเด็กประถม
แมนค่ะ เป็นยังไงคะ
โอ้สมัยก่อนยังไม่มีการนำเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาเดี๋ยวต้องไปดูละนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะคะไปเที่ยวได้ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
โอ้ ค่ะ ถูกต้องค่ะ